ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บูธ Yamaha นะครับ
เดี๋ยวเรามาถามเซลล์ดีกว่าว่ามีอะไรแนะนำ
เดี๋ยวมาเจอเซลล์นะครับ
แป๊บนึงนะฮะ
พอดีว่า Yamaha มีเปิดตัว
ขอเซลล์ติดไมค์สักครู่
โอเคครับ
โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พอดีว่า Yamaha นะครับ
ครับ
งานมอเตอร์โชว์เนี่ยครับ
ครับ
มีอะไรเด็ดๆมาโชว์ไหมฮะ
มีอะไรเด็ดๆใช่ไหม ถ้าเอาไฮไลท์เลยที่เด็ดในงานก็คือจะเป็นเจ้าตัว
ใช่
MT Series ของเราด้านหลังตรงนี้
ตัวนี้เลยเหรอครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ MT 09นะครับ แต่ที่โชว์ยังไม่ได้ 09มาเป็น 09 โมเดล SP นะครับ เป็นตัวท็อปสุดในคลาสของ MT Series เลยนะครับ
มันท็อปยังไงครับ มันเด่นยังไงครับ
ด้วยรหัสนะฮะที่ให้มา SP เนี้ยก็คือของที่ใส่มาทั้งหมดจะเป็นของที่เป็น full option แต่รุ่น Standard จะไม่มีหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโช้คอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือโช้คหน้าที่จะเป็นพรีเมียม Kayaba ที่จะสามารถ adjust ได้ทั้งจุดบน และก็จุดล่างนะครับ รวมไปถึงแกนโช้คที่มีการเคลือบในเรื่องของสาร Diamond Coating ทำให้ตัวแกนเป็นสีดำ
โอ้
อันนี้จะมีวัตถุประสงค์ก็คือ เขาจะทนแรงเสียดสีได้มากกว่าแกนธรรมดา และก็ไม่ทำให้เกิดรอยในการเสียดสีนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของคาลิปเปอร์เบรกด้านหน้าที่ กัดเบรกจานหน้าอยู่จะให้เป็น Brembo โลโก้แดงมาเลย
อืม
ถ้าตัว standard ปกติจะได้เป็น Advic ปั๊มดาวมานะครับ แล้วก็มือเบรกข้างบนก็จะใส่เป็นของ Brembo มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในรุ่นตัว SP ที่มีพิเศษตัว standard อีกก็คือในเรื่องของกุญแจจะได้เป็น smart key มาเลยนะครับ ที่ไม่ต้องเสียบกุญแจลงไปนะ
หยิบได้ไหม
ไม่ได้มีกุญแจ <laughs> นะครับแล้วก็พอกุญแจเป็น smart key แน่นอนฝาน้ำมันก็ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้ก็คือเปิดฝาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็โช้คหลังนะครับ จะได้เป็นของ Öhlins Full Adjust มาเลย ตั้งแต่โรงงานนะครับ ไม่มีการถอดออกเด็ดขาดที่เห็นอยู่ในนี้คือ standard ติดรถทั้งหมดนะครับที่ได้
ติดรถเลย
ใช่ครับผม
ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างในของโมเดลนี้ก็อยู่ที่หน้าจอ นะครับ หน้าจอเขาจะเป็น TFT จอสีก็จริง แต่เขาสามารถส่งคำสั่งในเรื่องของเชื่อมสมาร์ทโฟนได้ ก็คือพอเชื่อมสมาร์ทโฟนได้จะมี 2 แอปพลิเคชันที่ใช้งานก็คือ BY Connect กับ Garmin Street Cross Garmin Street Cross ก็คือสามารถยิงแผนที่ขึ้นที่หน้าจอได้
อ๋อมีแผนที่ได้ด้วย
ใช่ สามารถดูแผนที่บนหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ Y Connect ตัวแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งก็คือสามารถเซตโหมดขับขี่ หรือระบบ safety ของตัวรถทั้งหมดให้เรียบร้อย และสามารถยิงขึ้นที่หน้าจอได้เลยทันที โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเซตบนที่ตัวรถได้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเด็ดๆที่ใส่เข้ามาให้เต็มกับ MT-09 ในปี 2024 นี้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับแล้วราคาล่ะครับ
ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 489,000 บาทครับผม
โอ้489,000
เป็นโมเดลใหม่ก็จริง แต่ก็มีโปรโมชั่นให้ไปเลยตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวก็คือได้ gift voucher 20,000 บาท แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็จดทะเบียนพรบฟรีให้เลยครับ
โอ้โห ถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับมัน
<laughs> เป็นที่สนใจอยู่ครับ ช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสอยู่พอสมควรครับ
เป็นกระแสด้วยนะหน้าตาก็เท่อยู่นะครับ ดูหน้าหน่อย แล้วมีคันไหนอีกไหมครับที่จะแนะนำ
แล้วก็ถ้าอีกตัวหนึ่งที่มีการเปิดใหม่ก็จะเป็นสีใหม่ของโมเดล R Series ก็คือน้องเล็กสุดใน R Series ก็คือ R7 นี่เองครับ
R7
นะครับ R7 ตัวนี้เป็นสีใหม่ของปี 2024 นะครับ แต่ในเรื่องของสเปคยังคงเหมือนกับตัว 2023 ก็คือยังคงเป็นในเรื่องของตัวรถเครื่อง 2 สูบ 700 cc ออปชันก็จะมีเป็นในเรื่องของ ABS หน้าหลังนะครับ แล้วก็ Slipper Clutch มาให้ยังคงเดิม หน้าจอยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าทุกคนยังจะลุ้นว่าตัวใหม่จะเป็นจอสีหรือยังนะครับ แต่ยังคงเป็นจอเดิมอยู่นั่นเองนะ ถ้าสีที่มาใหม่ก็คือสีเทาตัวนี้แหละครับ ตัวที่เปลี่ยน เพราะว่าปีที่แล้วจะทำการจำหน่ายเป็นสีขาวล้อส้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเลย ราคายังคงเดิมครับอยู่ที่ 339,000 บาท แต่ด้วยเป็นโมเดลปี 2024 นะครับ ก็เลยทำให้โปรโมชั่นอาจจะลดลงไปจากตัว 2023 นะครับ เหลืออยู่เพียง Gift Voucher 26,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 และจดทะเบียนพรบฟรีครับ
โอเคครับ โดนใจวัยรุ่นนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
มีอีกไหมครับมีไหมครับ
ถ้าในส่วนของ Big Bike อาจจะหมดแล้วที่มีการเปิดตัว
อ๋อ
นอกนั้นก็ยังคงเป็นโมเดล
ที่เปิดตัวเนาะ เป็นโมเดลเดิม
ที่ยังมีจำหน่ายอยู่นะปัจจุบันครับผม
อ๋อโอเคครับผม งั้นสนใจคนดูเขาสนใจอยากจะถามโปรโมชั่นอะไรก็โทรหาได้ที่ใครครับ
สามารถติดต่อที่ผมก็ได้ครับเซลแบงค์ครับผมจะประจำอยู่ที่สาขายามาฮ่าไรเดอร์ขับเกษตรนวมินทร์ครับ
เซแบงค์ อ๋อเกษตรนวมินทร์ชื่อเบอร์โทร
ใช่ครับหรือสามารถเข้าไปทดสอบขับขี่ที่สาขาได้ด้วยเช่นกันนะครับ จะมีครบทุกรุ่นเลยที่ให้ทดสอบครับผม
เซแบงค์เบอร์อะไรครับติดต่อได้เบอร์ไหนที่ไหนครับ
ให้ฝากเป็นเบอร์แทนได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ 089 ครับ 894 9253 ครับ
โอเคครับผมครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ยินดีครับ